บายดีพี่น้องมดสกุลทุกคนปอเต้เพื่อกันสิไปใส่เด้กับลูกเพคนนี้ปอเต้สิไปอกวงแฮกับปอเถาแอ๊กับปอเถาวันเด้อพี่น้องเด้อส่วนอ้นกันสิพาน้องโตไปลหลินเฮือนแม่น้อยพี่น้องน่าจะมีซุ้มแซวแมวโพวงนะพี่น้องอ่าปลาตลาดกระสันน้อยซื้อกุ้งพี่น้องซื้อกุ้งซื้อ ปลาหมกึกสสนอไปซื้อมามีผู้ใหญ่ใจดีเป็นเลี้ยงเนาะแห้ไปกินนํากันไุ่่นพน้อยเ,อเลยบ่เตะไปนะ้เาวันขวกแฮอยู่น้องนี่แหละโอนกันไปเอิอไม่ถ่อน้อยอง<ป>ลงะน้องกัาปูมาาเ <c oughs> อไรอ้าปาปะปะปะไอ้เนาไปกันโอนก็นยังส่วนเอินพล้วทินี้เป็นยังคาเลย เห็นน้ำมันนานพักคนนาเพียงเนาะน้องเมฆก็นั่งเกือกดเพื่อนอะไรพี่นออ้องเดินไปก่อนพี่นออ้องเดินบอกเราไปก่อนเราเดินก่อมาเอาใจไปเถ่าน้อย้ะพี่น้องเอ้ยบานนี่ซูมแซวกันนะ หลอกว่ะม mm. ันหนาวเลยเสือฉนคมุกย่อยว่าอไเลยกันเอิลเอร์ฉัอิมุกย่อยเลยิมุกย่อยโชเฮาก็เอินไปไปพอไปก่อนไปก่อนเห็นน้ำนานพักอยู่น้นานพักอยนทองแกกุ้งพี่น้องเลยพี่น้อลยเอาหน้นะผู้ให่ใจดีผเลี้ใจเลี้ยงมึกกับกุ้งเนาะมึกมันแซ่บๆะ หลับยามาทาทา้วป็ปิ้เกลือชุบน้ำแลก็ตําิบในชุดแนวกันนอผสมกันนกแเทาไหมหัวมันแย่เอาไหมทอดหัวมันกระดาทอดกินหัวมันกแล้วก็เห็ดเงาเลยกัจัดกินผักจัดหัวเขาไปล่ะกับพ่เถาวันพวงขวางแอกับผักเถา ก้อยใช่ก็ได้ก้อยอยู่นี่ก็ได้มันซูมอยู่นี่เลยเน้ก้อยเงินเท่าก็ได้เต้าปิดปิดเต้าปิดปิดอต้กหิวบ่เอาต้ปหิวอไอเลยบ่เาไหิวไปได้เขากินเขาจีเต้าซาปิด โอ้สปีปเข่าไปอยู่ไหนลูกมันก็ตากแดดนะพี่หนุ่มเอาเข่ามาอยู่ในถ่ายอยู่ในลูนก,นกเด้ดอหนังเด้อลูกเด้อปลาหมึกเห็นอะไรร่างมาสมุย ไม้บอลุมวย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 บอลุมายเก๊กุ้งเดิมพี่น้องหมึกกระสิรตัวนี้แก๊แล้วอ๋อนี่เด้อพี่น้องเด้อข้าจับมาหน่อยเด้อเพียงเดิ้ลมาหน่อยแองแองเลยนี่จับมาได้ตกตัวอ้าวขี้หมูกอ้าวจิเข้าปากนะอ้าว นเงทองนี่ดุเะไรกี่น้องจองไว้เป็นลูกพรอยู่นี่ยนะเพิ่นบวเป็นในพินอ่ะไอ้เพิ่นบวเอาถ้าบอลบัวฝรั่งบวจะเอาบัวฝรั่งอ่าบวจวิดถูกวิทยากเอาขัดเอาลูกกันซะอ้นจะถูกแล้วซะอ้นบ่มีเแบบมีบววได้ได้บุญวาสนามันเนาะว่าของจองบางทีดึงมาใส่ก็มีนี่สร้างเรียบร้อยแล้ว การแห็ดอ้อแล้วสักเครื่องจัดของเห็ดกินเห็ดอยากหนึ่งเข่าหนึ่งหางเห็ดหัวเห็ดสวนได้เบิดเนาะรู้มันไปอยู่ยไซไพกะแพงเลยนั่นแหละรู้ทันมันความว่ารูไปอยู่เพื่อนไพก็ต้องดู้ไปลิ้นเพื่อนไพก็ต้องดูค <c oughs> ือสมมุิว่าเห็ดหันเห็ดหนีแบบคือเห็นแบบคือ ซุ้มแซวกันมาสันสัอยู ah. ่เพื่อนเจ้าบอหรืออยู oh, north, ่เพื่อนเฮาบอเห็ดซอยพะโลดเห็ดหันเห็ดนี่เห็นบ่มันปลายเมื่อันเฮาเมื่อันเกิดมาเห็ดหันเห็ดนี่เห็นบอไทยกระเพงเอออาตัว จะขึ้นเต้นนะได้เมทาน้าหนั่งอยูแล้วอ่มันอนั่นแหละต้องบอกต้องซ้อนเอาลยบต้องถ่ายไงบอกุ๊บปั๊บหลดาน์จามาจะมาจามาจามาจาเก๊เก๊จจจิ้งแกลวเจ้าเจ้าเจ้าจู้ี้มีแต่คนกินอันนั้นลยวะเจ้าก็กินดิบเวะกอกับซุปแน่เฮ้ยดิบบวขับปอกินอ้อัรย่าเห็ดโตปีโตปีดโอ้ยเนาะ ดูอไรอะอรตัวดีบล็อกแมบอันนี้ย่าตุสารบนบุญวายลายสารนุญวายเป็นแถวทอดหัวคนกินในมาเรียนกันม่จังกินแซ่บเนาะไอ้คนน้ำมนหุงเนาะใส่น้ำผักใส่น้ำกันแซ่ตำเช็ดสองขบ บอก6เดียวกันหรือแล้วเอ้ย6เดียวกันแล้ว6ตัวใหญ่นำมาหุงพวกนิ้วเครื่องหนึ่งทุกเคร่อหนึ่งเนาะโอ้ยขอบมก ok, ขอบใจเอืย่ยผลละลายเด้อที่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงหมึกนี่เด้อขอให้โชคให้มาให้รลำให้รวยกวับเก่าเด้อพี่เด้อถูกหวยรวยเบอร์ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเออ ขอเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นขอโมกอบใจเพื่อนหลายๆเพื่อนกาไว้ในเด้อไว้ในเด้อเลี้ยงตลอดให้ตลอดนะลากบเนาะเออกินน้ำลาบให้นมให้เต้าให้นมอโต้ตอนเราก็ให้ได้เราให้หาหาลอยให้นมอโต้ตอนอ่โต้ก็ได้กินนมเนาะอ่านยิ้มก็ได้ยิ้มมันจะช่งกับอ่ะเ้อเดก็ได้กินนมหน่อ ผมกำลังป่องผมบับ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 โตปีก็ได้กินนมตัวปีกก็ได้กินนมวอรสินอกดือดื้อดืออโตกอะไะจับบาดเหตุอีสทงัดพออยู่ใครแน่อยู่ลำพอพอเอาลูกน้องกับจาวันบอ ต <ด Get S 1> ั๊กต๊กตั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 ๊กต๊กต๊กตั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 ๊กตกตอ๊กตั๊กตักตั๊กตั๊กตกตั๊ตักตั๊กตกตั๊กตั๊กตั๊กตกตัตั๊ัตตตักตตักต ตํารคอตามตามเองปาะเออลงมือเองเอาเอาด้องกระปิใหม่นยกระปิ่อืมยิ่ยู่วางเขาอยากเพิ่มนะเพิ่มว่ะเิดนะทำไปทาง เออแจ้งเลบ้านเธอสิมึกย่างเอาป่ะมึกเนาะมึกย่างเอาป่ะร่มคอยนอนนะหนื่อกเสือกเลยบางคนยังบอกมาได้มาเลยโอยมามามา ลูกก็แห้งนมนมานำได้จ๊กขี้สะบือพร้อมได้อันมืออันข้าปากขาบตนนมมือก็จับต้นนมมือเบองหนึ่งก็บจกขีดสะบืออ้อคน,น,น,นกันเลยบอ,อบยเออมาเข่าคลิปนั่นเนี่คนดังบเออดังแห้งบอกว่าเออดังแห้งนะ <c oughs> ใส่ก่อนบาดนี้เนาะคืนกันคนด้านอือมาดมาเฮาน่ะสําคัญเด้อโอ๋หน้อยเฮาสําคัญในชีวิตเขาเนาะซอน้อยอือเขาจนจริงจมจมปักเอาเฮาไปเว้าไปอันอืก็ิมาหากอะะตสบายกิําลังนอนค่ะอัตู่มาพี่มา ฮะมิดและหายนะจุกขี้สะบู่ออ้อมไปอ้อมมาพี่น่อยเอาโต้นอนลูกนอนรับรับอ้ากินน้ำระวังเท เออน้ำกินอะไรแต่ว่าเทลงแห้งโคมันจะเปียกต้มๆนุ่งๆโอ้ยชิบเยองยังมีใส่มะนาวเขาแน่เบิกหนห่วยวะ

โอเคเอา้ลาล่าเลยด้วยพี่นอกด้วยคลิปเนี่ยมันได้เวลาเลยล่าด้วยบทาให้เล้วได้ได้เวลาเลยพ่อพกั่คลิปหนา